ค่ะ แล้วพี่ยารู้ไหมว่าเขามีเทคนิคอะไร
ก็ที่เอ่อก็คุยกันบ้างแล้ว
ค่ะ
น้องเขาบอกว่ามันเขามีของดี
ของดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกุ้งก่อนเลยดีกว่าอ่ะ
ได้ครับ
เชิญ
มา
อันนี้กุ้งกี่วันแล้วคะบ่อนี้
บอลที่ประมาณเจ็ดสิบวันแล้วครับ
เจ็ดสิบวัน โอ้เฮ้ย ตัวใหญ่อะ
อาหารครับ
กุ้งเจ็ดสิบวันเหรอ
ครับไซส์สี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
ไซส์รวมใช่ไหม
ไซส์รวมอยู่ที่สี่สิบสอง
พี่ว่ามันหน้าสามนะ เธอตัวเริ่มเลยอ่ะ น่าจะหน้าสามนะฮะดูดิตัวเริ่มเลยลองหยิบมาดูดิ พี่ยาพี่ยาลองดูดิคะว่าน้ำความเค็มศูนย์เนี่ย ใช้ไตเอ็กซ่าพัทแล้ว แข็งแรงจริงเปล่า
จริงแข็งแรงจริง
ดูซิ
อุ้ย
อุ้ยเธอไม่ใช่หน้าสี่ละพี่เชื่อดูนะ อันนี้ใช้กุ้งสายทนใช่ไหม
ครับกุ้งสายทน
อ่าค่ะ ก็ดูจากบรรยากาศฟาร์มไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
มีหลุมไหม
ไม่มีหลุมด้วย
ไม่มีหลุมอันนี้คือดินร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีหลุม ดินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอบยังไม่มี พี อี เลยดู ขอบไม่มี พี อี เลย
ไม่มีเลย
อ่าก็คือเป็นบ่อที่แบบดั้งเดิมจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อมานี่คุณเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในบ่อ
เปลี่ยนพวกแร่ธาตุแล้วก็การบำบัดน้ำพวกของที่ต้องใช้ในบ่อครับ
อ่าค่ะ ก็คือสมัยก่อนนี่ก็เห็นว่าสมัยก่อนนี่เลี้ยงกุ้ง
อืม
เต็มที่ก็หน้าห้า
เต็มที่ได้แค่หน้าห้าหน้าห้านี่คือดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วก็คือหน้าห้าที่ทำได้เหรอ
ที่ทำได้ ใช่ ที่ทำได้ไม่เคยได้ถึงหน้าสี่เลยเต็มที่หน้าห้าก็ไม่รอดละร่วง
อ่า ล่วง
ไปไม่ถึง
ค่ะ
พวกพวกอะไรนะพวกเอ่อตัวซีดบ้างอะไรบ้างก็ก็ร่วงตลอดเลย
อืมค่ะ แล้วก็สองปีพอเรามารับผิดชอบ
แล้วไม่ชอบปุ๊บมันก็เอ่อก็ต้องจัดการเรื่องแร่ธาตุเรื่องคุณภาพน้ำในบ่อแต่ละอย่างที่ต้องจัดการทั้งอาหารสำคัญเหมือนกันครับทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
ต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
ค่ะ เมื่อก่อนปล่อยลูกกุ้งหนาแน่นขนาดไหน
เมื่อก่อนปล่อยอยู่เจ็ดหมื่นตัว
เจ็ดหมื่นก็คือยังปล่อยบางอยู่
ใช่แต่
อ่า
ก็ถือว่ายังบางแต่ทุกนี้ก็
ปัจจุบันปล่อยเท่าไหร่
เหลือแค่ห้าหมื่นครับ
เหลือแค่ห้าหมื่นถามจริงปล่อยห้าหมื่นแล้วมีกำไรไหม
ใช่ มี
ทำไมถึงมีกำไร คนอื่นเขาโอ้โหต้องปล่อยหลายๆแสนถึงจะคุ้มค่าคุ้มทุน แต่ทำไมคุณถึงมีกำไร
มัน ต้นทุนเราประหยัดลงไปการจัดการก็ไม่ต้องไปกลัวว่ากุ้งจะเสียหายกุ้งจะตายความเครียดไม่เกิดละ
อืม อืม
พอความเครียดไม่เกิดปุ๊บมันก็ทำอะไรก็รู้สึกสนุกไปหมด
อ่า
ทำกล้าทำกล้าลงก็ไปต่อได้
อ่าค่ะ
พอ เห็นกุ้งมัน เอ่อต่อให้มันบางก็จริงเนาะแต่พอเรายกขึ้นมาแล้วเราเห็นกุ้งตัวมันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันมีกำลังใจ
อ่า
มันก็ทำให้เรากล้าที่จะไปต่อ
ค่ะ
บ่อห้าหมื่นหรือไร่ละห้าหมื่น
ไร่ละห้าหมื่น
ไร่ละห้าหมื่น
ค่ะ ไร่ละห้าหมื่นบ่อเนี่ยส่วนใหญ่จะปล่อยบ่อนี้ประมาณกี่ไร่อะน้อง
บ่อนี้ห้าไร่
ห้าไร่นะก็ปล่อยประมาณสองแสนห้า
สองแสนห้า
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปอันนี้เป็นสายทนนะ
สายโทนครับ
อ่าค่ะ โอ้โหสายไฟยังธรรมดาเลย
สายไฟธรรมดา
เดี๋ยวนะ อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็อีกบ่อบ่อนี้
ใช่ครับอันนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง
บ่อนี้กุ้งไซส์เท่าไหร่แล้วน้อง
บ่อนี้คือการเตรียมเพิ่งเตรียมบ่อ
เพิ่งเตรียมบ่อเตรียมจะปล่อยอะนะ
เตรียมจะปล่อยหลวง
อ๋อค่ะเตรียมจะปล่อยก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับเหมือนเดิมเลย
อันนี้คือใบพัดตีน้ำก็ตี
ใช่ตี
แค่สามแขนเองเหรอ
ตีแค่สามแขนเพราะยังไม่ได้เอ่อคือการเตรียมน้ำเนาะเราก็เตรียมน้ำปรับแคลเซียมปรับแร่ธาตุ
ยังไม่ได้ปล่อย อ่า
แล้วก็ ต้องดูพวกจุลินทรีย์ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะน้ำก็สีแบบนี้เลย
น้ำสีแบบนี้เลยครับ
ใช้แบบนี้ได้
ได้
อืมพี่ยาดูดิ ในในบ่ออย่างนี้พอเวลาเตรียมน้ำเนี่ยต้องลงแร่ธาตุลงอะไรไปไหม
หลักๆผมลงไทยเอ็กต้าอย่างเดียวเลยครับ
อ่าใช้ไทยต้าพี่ยาบอกน้องเขาลงประมาณเท่าไหร่หลักๆของเรา
อืม ก็คือของพี่เนี่ยบอกตรงๆว่าเราอ่ะมีหลักให้น้องเขาก็คือให้ดูสภาพบ่อเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าบ่อไหนที่แร่ธาตุมีอยู่แล้วเราก็ใส่น้อยหน่อย
อืม
ตอนรองพื้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าแร่ธาตุเอ่อไม่มีเลยก็ใส่เยอะหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
คือเราไม่จำกัดเพราะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ารณรงค์ให้ลูกค้าเลี้ยงแบบประหยัด
อืม
แต่ประละประหยัดยังไงให้เลี้ยงได้นั่นแหละคือจุดสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะน้องก็ก็เริ่มเริ่มใช้ตั้งแต่อ่าปล่อยลูกกุ้ง
ค่ะ
ทำบ่อปล่อยลูกกุ้ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ระหว่างเลี้ยง ถามน้องเขาดูว่าการใช้ไพเอ็กต้าพัทแล้วประทับใจยังไง
อ่า อันนี้เตรียมเตรียมบ่อเราใช้ไทยเอ็กตร้าพัดยังไง
บ่อนี้เอาแค่บ่อนี้นะครับบ่อนี้แร่ธาตุแบบมันมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วผมก็ลงแค่สองลูก
ค่ะ อ่า
มันไม่ต้องไปถึงขั้นแบบ
อืม
สองร้อยผมแค่เลี้ยงแคลเซียมแค่แปดสิบเอ่อแมกนีเซียมแค่แปดร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยครับ
อ
เพราะว่า
ืม
มันมีไทเอ็กต้าเขาเป็นแร่ธาตุรวมอยู่แล้ว
อ๋อหมายความว่าก่อนที่คุณจะลง
อืม
ลงเตรียมที่จะเลี้ยงกุ้งคุณต้องเช็คค่า
เช็คค่าของน้ำก่อน
เช็คเช็คค่าของน้ำว่ามีแร่ธาตุพอไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างอันเนี้ยมีค่อนข้างสูงแล้วเธอก็เติมแค่
ลูกสองลูกแค่นั้นครับ
สองถุงอ่าแต่ถ้าบ่ออื่นๆนะถ้าแร่ธาตุต่ำๆนะ
ถ้าต่ำก็ห้าลูก
ห้าลูกต่อหนึ่งบ่อนะ
ต่อหนึ่งบ่อแต่อยู่ที่อยู่ที่บ่อว่าหนึ่งบ่อนั้นมีแร่ธาตุมากน้อยแค่ไหน
อ่า อืม
ก็ได้ใส่ตาม
อืม
ค่ะก็คือวัดเป็นหลักนะ
วัดเป็นหลักใช่
อ่าดีมากเลย